สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ศูนย์การศึกษาพิเศษของเราไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้ตามปกติ ซึ่งในระหว่างที่เด็กๆต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินั้น คุณครูจึงได้จัดทำการเรียนการสอนแบบบูรณาการแบบสื่อออนไลน์ขึ้น เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอยู่ที่บ้าน ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแนะนำคุณครูที่จะมาสอนกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ครูเลียมนะคะ
สวัสดีค่ะครูแตงค่ะ
สวัสดีค่ะครูอ้อมค่ะ
สวัสดีค่ะครูนกค่ะ
สวัสดีค่ะครูตุ๊กตาค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะมาเข้ากิจกรรมโลกสวยด้วยสีสันนะคะ วันนี้คุณนกก็มีเพลง 7 วัน 7 สี มาร้องให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆ เรามาดูกันว่า 7 วัน 7 สีของเรานะคะ มีสีอะไรกันบ้าง วันจันทร์สีเหลืองอันสดใส อังคารใหม่ใส่สีชมพูพุธสีเขียวใบไม้เกี่ยวกิ่งชูพฤหัสหน้าดูสีแสบจับตา ศุกร์นั้นลือคือสีฟ้าเสาร์ม่วงมางามจับใจ อาทิตย์แดงสีสดกว่าใคร7 วันเวียนไปในหนึ่งสัปดาห์
ค่ะสำหรับฐานที่1นะคะก็มีชื่อว่าฐานเก็บสีมหาสนุกนะคะ ก่อนอื่นคุณครูตุ๊กตากับครูอ้อมนะคะ ก็จะแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ ชิ้นที่1นะคะก็คือเก้าอี้ค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะชิ้นที่2นะคะคือตะกร้าผ้านะคะที่เราใช้ในบ้านนะคะไว้เก็บผ้าค่ะ
3นะคะก็คือสิ่งกีดขวางนะคะ ถ้าทางผู้ปกครองหรือว่า ไม่มีสิ่งกีดขวางแบบนี้นะคะ ผู้ปกครองสามารถใช้ท่อ PVC หรือว่าไม้แทนก็ได้นะคะ แต่ว่าในการวางนะคะก็ควรที่จะเว้นระยะห่างนะคะให้ เท่าๆกันนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะใช้9เท้านะคะเป็นการ
วัดระยะ
วัดระยะก็ได้ค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นวัสดุที่ใช้ในบ้านเรานะคะ ที่เรามีใช้นะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นขวดครีมนะคะ ก็คือจะเป็น ขวดครีมที่แทนสีเหลือง อันนี้ก็จะเป็นขวดน้ำนะคะ ก็คือจะแทนสีน้ำเงิน แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นแว็กซีนนะคะ สีแดงค่ะ ซึ่งวัสดุเหล่านี้นะคะ เราสามารถหาได้ในครัวเรือนนะคะ อาจจะเป็นแก้ว เป็นเสื้อผ้า หรือเป็นของใช้ในครัวเรือนได้ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่มาแทนสีเหล่านี้ได้ก็จะมีสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่2นะคะ ห่วงสีตามหาคู่ค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่2ของเรานะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ คุณตุ๊กตามีอะไรบ้างคะ
มีเชือกฟางนะคะ โดยที่เราจะมีเชือกฟางทั้งหมด3สีนะคะ ก็คือสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ในขั้นตอนที่เราทำเชือกฟางนะคะ เดี๋ยวจะให้ครูอ้อมอธิบายนะคะ ว่าเรามีขั้นตอนแบบ ไหนต่อนะคะ
ค่ะ เชือกฟางที่เราได้มานะคะ เราก็จะเอามาตัดให้ขนาดเส้นเท่ากันนะคะ แล้วเราก็จะเอามาผูกเป็นปมให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาเชือกฟางที่ทั้งหมด3สีเนี่ยมาวางห่างกันนะคะ เป็นช่องๆนะคะ ต่อกัน3อันค่ะ
ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่2นะคะ ก็คือเก้าอี้ค่ะถ้าผู้ปกครองท่านใดนะคะอาจจะมีเก้าอี้ที่ อยู่ที่บ้านที่ว่ามีพื้นต่างระดับที่มันไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นเก้าอี้ตัวเตี้ยหรือว่าตัวสูงขึ้นมาหน่อยก็ได้ค่ะ
ค่ะคุณตุ๊กตาอันนี้ก็คืออุปกรณ์ชิ้นที่3ของเรานะคะ ก็คือจะมีขวดน้ำ3สีก็คือขวดน้ำสีแดงนะคะ แล้วก็ขวดน้ำสีน้ำเงิน ขวดน้ำสีเหลืองนะคะ ซึ่งขวดน้ำที่เราได้มานี้ก็คือขวดน้ำเปล่าเนาะที่เรากินน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ เอาน้ำใส่เนาะแล้วก็เอาสีผสมอาหารใส่เข้าไป แต่ถ้าที่บ้านของผู้ปกครองมีขวดน้ำที่เป็นสีเหลือง สีแดง หรือสีน้ำเงินอยู่แล้วไม่ต้อง มาทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือหาอุปกรณ์ที่คล้ายคลึงหรือเป็นทรงกระบอกเหมือนกระบอกน้ำก็ได้
ค่ะสามารถใช้ทดแทนกันได้ค่ะ
ที่มี ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูตุ๊กตากับครูอ้อมนะคะ ก็จะมาแนะนำนะคะ แล้วก็สาธิต ขั้นตอนนะคะ ในการทำกิจกรรมฐานเก็บสีมหาสนุกนะคะ โดยที่คุณครูตุ๊กตาอาจจะแทนตัวเองว่าเป็นผู้ปกครองนะคะ แล้วก็คุณครูอ้อมเป็น นักเรียนนะคะ โดยที่คุณครูตุ๊กตานะคะ ก็จะให้ครูอ้อมนะคะ ไปเก็บสีเหลืองนะคะ ค่ะ เก็บใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาวางนะคะ จุดที่เราวางเก้าอี้ไว้นะคะ ค่ะ รอบต่อไปนะคะ คุณครูตุ๊กตาก็จะให้ครูอ้อมไปเก็บสีน้ำเงินค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะครูอ้อมสำหรับฐานที่ 1 เก็บสีมหาสนุกค่ะ
ค่ะก็สนุกนะคะแต่ช่วงที่เราไปเก็บสีนะคะก็ผู้ปกครองนะคะก็สามารถคอยช่วยเหลือนักเรียนได้คอยบอกนักเรียนได้ว่า สมมติว่าเราให้เด็กไปเก็บสีอะไรเราก็คอยสามารถบอกนักเรียนได้เพราะเด็กบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รู้ว่าอันนี้คือสีอะไรอันนี้คือสีอะไรซึ่ง
แยกสีได้ไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือสามารถฝึกฝนได้นะคะก็อยู่ที่บ้านก็อยากให้ช่วยกันฝึกฝนเนาะ
ค่ะ อย่าง กิจกรรมนี้นะคะฐานเก็บสีมหาสนุกนะคะก็ เป็นกิจกรรมที่ เด็กๆนะคะสามารถที่จะทำร่วมกับผู้ปกครองก็ได้นะคะ
ใช่ มันเป็นการแยกสีเนาะ ให้เด็กรู้จักสี
ใช่ค่ะ
สีเบื้องต้น สีพื้นฐานก็คือสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง
ค่ะเป็นแม่สีนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพอเราเสร็จจากกิจกรรมนี้เราจะมีกิจกรรมที่2ต่อจากกิจกรรม
ค่ะฐานที่ 2ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่2นะคะ กิจกรรมฐาน
ห่วงสี
ห่วงสีตามหาคู่นะคะ เราจะมาทำการสาธิตให้ผู้ปกครองและนักเรียนดูนะคะ ต่อไปไหนสีเหลืองคะ
นี่ค่ะหยิบ
ค่ะ
มานะคะ
ค่ะ ช่วงขณะที่นักเรียนนะคะก้าวขึ้นพื้นต่างระดับที่เราใช้เก้าอี้ทดแทนนะคะ เก้าอี้ต้องมีความคงทนและแข็งแรงนะคะ ช่วงที่ขึ้นเนี่ยเราสามารถประคองนักเรียนได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ค่ะ ขณะที่วาง ห่วงสีใส่ ขวดน้ำนะคะ เราสามารถช่วยหรือคอยช่วยบอกนักเรียนได้นะคะ ว่าถ้านักเรียนยังไม่รู้ว่าตรงไหนต้องเป็นสีอะไรหรือจับสีกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถบอกได้นะคะ คือช่วยได้นะคะ ค่ะ ห่วงสีที่เรามีนะคะ เราก็จะให้นักเรียนนะคะ ไปเก็บสีห่วงสีทั้งหมดที่มีนะคะ ให้ครบนะคะ เอามา ใส่คล้องขวดน้ำให้ครบจนหมดค่ะ
ค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับกิจกรรมที่คุณครูพาทำทั้งสองฐาน เด็กๆได้รับความสนุกกันไหมเอ่ยนอกจากสนุกแล้วกิจกรรมของเรายังได้ประโยชน์อีกด้วยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เด็กๆจะได้ความรู้ในทักษะด้านวิชาการในเรื่องของสีนะคะ และลำดับที่สองนะคะ เด็กๆจะได้ ทักษะของกล้ามเนื้อมัดเล็กในการหยิบจับสิ่งของนะคะ ข้อที่3นะคะ เด็กๆยังจะได้ในส่วนของการประสานสัมพันธ์ระหว่างตากับมือนะคะ และข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายเด็กๆจะได้ในส่วนของทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ในการก้าวข้ามสิ่งกีดขวางจากพื้นต่างระดับนะคะ
ค่ะ ผู้ปกครองที่ได้รับชมคลิปการสอนในครั้งนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมนำคลิปที่เราสอนเนี่ยไปฝึกเด็กๆที่บ้านด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปเจอกันในคลิปใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย